วันเพ็ญเดือน 12 น้ำคะนองเต็มตลิ่งสำหรับวันนี้มีสต็อกรถเข้าใหม่ ราคาถูกกว่าเดิมเป็นแสน พร้อมกับโปรโมชั่นต้อนรับเทศกาลวันลอยกระทงอีกมากมายสำหรับวันนี้น้องจ๊อบมาให้ดูถึง 5 คัน บอกได้เลยว่าสวยทุกคันค่ะ เริ่มต้นคันนี้ก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะคะสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max All New Blue Power ขนาดเครื่องยนต์ 1.9 สำหรับคันนี้มาในปี 2017 โอ้โห สภาพคือสวยมาก แต่งครบรอแล้วในคันเดียวคันนี้เลขไมล์นะคะ เฉลี่ยตกปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้น ใครอยากจะได้ครบได้แม็กได้ยางปีใหม่พร้อมใช้งานสำหรับคันนี้น่าสนใจมากๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีเทาดำนะคะ แล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับคันนี้ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ เดี๋ยวให้ชมสักนิดนึงนะคะล้อแม็กค่อนข้างสวยเลยนะ เป็นล้อแม็กสภาพใหม่ยางปี 2021 ชุดใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ ด้านในค่อนข้างสะอาดสะอ้านแล้วก็ยังคงสภาพเดิมไว้ค่อนข้างดีเลยนะ ลูกค้าเก่าดูแลรักษารถดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญคันนี้ออกห้างมือเดียวป้ายแดงลูกค้าคนเดียวนะคะ ดิฟฟี่แถมไปให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะได้รถที่แต่งหล่อพร้อมใช้งานคันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะหรือถ้าใครนะคะอยากจะได้รถแบบว่าสไตล์เดิมๆเน้นใช้งาน คันนี้ก็ถูกใจเหมือนกันค่ะ Isuzu D-Max All New Blue Power ขนาดเครื่องยนต์ 1.9 เหมือนกันนะคะ มาในปี 2019 พร้อมกับสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเนี่ยดูไม่เก่าเลยนะลูกค้า ประหยัดน้ำมันในส่วนของล้อเป็นล้อกระทะมานะลูกค้าสำหรับคันนี้ก็สภาพยางเป็นยางปีใหม่ 2019 นะลูกค้า คันนี้คือได้รถที่ใหม่แล้วก็พร้อมใช้งานเลยนะคะ ราคาเลทผ่อนเนี่ยก็สบายๆเลยนะ มาในส่วนคันถัดไปค่ะ ถึงจะเป็นรถปีเก่าลูกค้าแต่คันนี้นะคะ ขายดีตลอดกาลเลยนะคะสำหรับ Toyota Vigo คันนี้มาด้วยสีขาวสวยๆนะคะ เดิมๆเลยคันนี้ ใครที่อยากจะได้รถไว้วิ่งงานใช้งานนะคะ คันนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ทั้งสภาพแล้วก็ยางนะคะ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะคะ ค่อนข้างสวยเลยนะคะ สีเนี่ยลูกค้าต้องบอกก่อนนะ ดูแล้วรู้สึกว่ามันยังสะอาดสะอ้านไม่มีเหลืองเลยนะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องจามให้ชมในส่วนของด้านในคันวีโก้สักนิดหนึ่งนะคะ ว่าสภาพของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างยังคงสภาพเดิมอยู่หรือเปล่าภายนอกว่าสวยแล้วด้านในเป็นยังไงค่ะ ในส่วนของด้านในคันนี้นะคะจะคุมโทนด้วยสีครีมนะคะแล้วก็สีเทาพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เครื่องเล่นความบันเทิงให้มาแบบครบครันนะคะ และที่สำคัญเลยใครนะคะที่อยากจะได้รถแบบติดเครื่องเสียงมาแล้วคันนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจต้องรีบแล้วนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสวยคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปแน่นอนค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
และถ้าใครนะคะโหน้องจามพี่อยากได้รถโฉมนี้จริงๆนะคะ เป็นโฉมที่ขายดีจากทางบอยรถบ้านเลยนะคะ มีครบทุกสีแล้วนะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะคะนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าจะตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะ พร้อมกับสี ขาวนะลูกค้าไม่มีเหลืองนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยไม่มีเหลืองเลย เพราะว่าคันนี้ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะ ด้านในคันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าลูกค้าเก่าเนี่ยก็ใช้งานน้อยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนมากจะเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงลูกค้า ด้านในค่อนข้างที่จะใหม่นะคะเบาะเป็นเบาะผ้านะ แล้วก็ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ และโหมดสำคัญที่ Revo คันนี้จะให้มาก็จะมี Econ Mode กับ Power Mode นะคะที่ Revo เนี่ยเขาจะมีติดกับตัวรถมาอยู่แล้วนะคะ สามารถเลือกได้ 2 การใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ เครื่องยนต์คันนี้จะอยู่ที่แค่ 2.4 เท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันเลยนะคะ และคันสุดท้ายของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สุดหล่อของเราเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าหล่อได้สมชื่อจริงๆสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะคะ เป็นตัว 4 Wheel Drive นะคะ ปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าค่ะลูกค้าจะแตกต่างจากตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมหน้าหล่อแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นโฉมที่ขายดีที่สุดของบอยรถบ้านเลยนะ แล้วที่สำคัญคันนี้นะคะ เป็นตัว Smart Cab แบบ Prerunner นะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่อยากจะได้รถแบบว่า cab ตัวสูงนะคะ แล้วก็ขับ 4 คันนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ส่วนลดกว่า 100,000 บาทเลยนะ ลูกค้าท่านไหนตามหาอยู่นะคะจำอยากให้รีบสักนิดนึงนะ เดี๋ยวน้องจำให้ชมในส่วนของด้านข้างนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าสภาพยางพร้อมใช้งานล้อแม็กเนี่ยยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ผ่านการใช้งานถือว่าค่อนข้างน้อยค่ะ ไฟเลี้ยวมาในโคมกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในสักนิดนึงนะคะ ด้านในนะคะ ลูกค้าเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 32,632 กิโลเมตรนะคะ ถ้าเฉลี่ยมาแล้วก็ตกปีละไม่ถึง 10,000 โลดีนะคะ ลูกค้าในส่วนของเบาะเนี่ยเจ้าของเก่านะคะได้เปลี่ยนนะคะ ในส่วนของหนังเบาะตรงนี้มาให้นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลตัดด้วยสีครีมสวยๆเลยนะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ ต้องรีบแล้วนะ เพราะว่า 4 wheel drive ที่จะเป็นตัวแคปนะคะ แล้วก็ตัวสูงเนี่ยหาได้ค่อนข้างที่จะยากแล้วนะคะ นี่คือ 5 คันนะคะ ที่จำมองว่าเฮ้ยสวยแล้วก็คุ้มกับลูกค้าจริงๆจำเลยเอามาให้ลูกค้าได้ชมนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ เครดิตดีเรามีเงื่อนไขสุดพิเศษอีกมากมายเลยนะคะอาทิเช่นบอยรถบ้านช่วยผ่อน 6 เดือนนะคะ ลูกค้าหรือจะเป็น W Smart ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ อันนี้เรามีบริการรองรับให้ลูกค้าแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนจะออกรถกับทางบอยรถบ้านนะคะ มีบริการส่งรถแล้วเรียบร้อยนะคะ จะอยู่จังหวัดไหนบอยรถบ้านเราก็ไปบริการถึงที่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องจำแล้วก็เจ้ารถ 5 คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ